สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Melo Gaming นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนวเกม MOBA PC อย่าง Dota 2 หรือคนไทยเรียกกันว่า .A2 กันนั่นแหละครับผม วันนี้เราก็จะพาไปแนะนำการออกของตัวละคร AA นะฮะ Mid Lane นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเล่นเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วงแรกเนี่ย AA ก็จะมี damage ที่น้อยนะฮะในการ last creep อะแต่ก็อยากให้ทุกคนนะที่เล่นจับ AA ไป mid lane นะก็อดทนไว้นะครับ เวลาเวลสัก 4-5 เนี่ยมันจะเริ่มมีความตีแรงนะหรือการออกของนะพวกออกพวก INT อย่างเงี้ยการหรือ AGI อย่างเงี้ยเพิ่มการตีที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยก็มันจะช่วยได้ในการ last creep นะหรือจะออกขวานก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายตีใกล้นะที่ออกขวานสายตีไกลก็ออกขวานได้นะครับ แล้วสักเวล4เวล5เนี่ยก็จะมี skill ที่คอยช่วยเหลือในด้านการตี และก็ skill ที่แรงขึ้นมากนะเอาไว้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามตอดอะไรเงี้ยอย่าง skill 3เนี่ยคือตอดได้เรื่อยๆนะถ้าสมมติว่าก็คือเวล5เนี่ยคืออัพไป 3 เลยนะฮะก็ skill 1 2เนี่ยอัพอย่างละ 1 ก็พอนะฮะก็คือ skill 3เนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบ slow นะฮะแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือมีถอยบ้างนะยิ่งเราโปรย skill 2ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ skill 3เนี่ยตอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรายิ่งได้เปรียบในการทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยฝั่งฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือมีพยองบ้างนะครับ แล้วก็เราเนี่ยพยายาม last creep ให้แม่นๆนะฮะมันอาจจะต้องอดทนนิดนึงนะเพราะว่า AA เนี่ยมันตัวที่การเคลื่อนไหวในการโจมตีของ AA เนี่ยมันค่อนข้างช้านะฮะก็กะระยะเอาไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ออกของพวก item regen mana หน้ากาก regen เนี่ยเรียกกันภาษาบ้านๆเลยคือหน้ากาก regen mana ไม่ใช่รองเท้ารี mana นะหน้ากาก regen mana นะครับแล้วก็มันจะเพิ่ม mana ได้ดีขึ้นนะในการโจมตีฝั่งตรงข้ามนะก็คือเราเนี่ยใส่ skill 2 3 1 อย่างเงี้ยได้เรื่อยๆนะเพราะว่าการออกหน้ากากรี mana เนี่ยมันจะทำให้ regen mana เนี่ยดีขึ้นนะฮะแล้วเราก็ออกรองเท้าเขียวด้วยนะอย่าลืมออกรองเท้าเขียวด้วยนะมันจะเพิ่มในการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ regen เลือดได้ดีขึ้นนะเพราะ AA เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งช้ามากเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการฆ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราใช้ skill 3นะตอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครึ่งหลอด ถ้าสมมุติว่าเราเวล6แล้วใช่ไหมเราก็ตอด skill 3นะจนครึ่งหลอดแล้วก็โปรย skill อย่าลืมโปรย skill 2ด้วยนะเพราะว่ามันจะเปิด map ให้เราได้เห็นมุมมองมากขึ้นนะฮะแล้วก็ปล่อย skill 3เนี่ยทีๆเลยฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆจนเหลือครึ่งหลอดเนี่ยแล้วก็ปล่อย ulti นำไปก่อนนะแล้วก็พอ ulti โดนต้องให้โดนนะพอโดนปุ๊บเนี่ยคราวนี้นะฝั่งตรงข้ามก็จะลนแล้วเราก็สามารถใส่ skill 3สักสองที่เนี่ยก็คือเรียกว่าแทบจะตายได้100%เลยนะฮะมันเป็นการ combo ที่ skill ที่ดีนะฮะคือ skill ต่อ skill 3ไปเรื่อยๆ จนครึ่งหลอดแล้วก็ skill ulti อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะฝั่งตรงข้ามก็จะรำคาญเรามากขึ้นนะเพราะ AA เนี่ยเป็นตัวที่แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งแต่ถ้ามีของ item สัก 2 ชิ้น 3 ชิ้นเนี่ยคือเรียกว่า OP เลยทีเดียวเลยนะครับแล้วมาดูการออกของในช่วงกลางเกมนะฮะอยากให้ทุกคนออกคายาก่อนนะในช่วงก่อนสัก 12 11 12 นาทีแรกเนี่ยพยายามออกให้ได้เร็วที่สุดนะคายามันจะช่วย regen mana ได้เร็วขึ้นนะฮะเราสามารถตอดและ gank ได้นะฮะแล้วก็พอ ออกคายาเสร็จเนี่ยมันช่วยรี mana ใช่ไหมเราก็ออกของถัดมาก็คือ Witchblade นะฮะ Witchblade เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเวลาโดนโจมตีเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่ skill ที่เป็นการโจมตีหรือ skill passive ที่มี skill ด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้ไอเทม Witchblade เนี่ยส่งผลก็คือมันจะเลือดมันจะลดแล้วก็เพิ่ม skill เพิ่มความรุนแรงในการตีมากขึ้นนะก็คิดว่า Witchblade เนี่ยต้องออกให้ได้ประมาณก่อน 16 17 18 นาทีเนี่ย 16-18 นาทีเนี่ยออกให้ได้นะแล้วก็ออก gank เลยก็จะดีมากนะถ้าสมมุติว่าใครเป็นสาย gank นะ mid lane สาย gank เลยก็มันอาจจะได้เร็วขึ้นบางคนอ่ะแบบว่าต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยบางทีฝั่งตรงข้ามมา gank บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ควรจะไป gank กับเพื่อนร่วมทีมบ้างนะแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนร่วมทีมอ่ะบนกับล่างเนี่ยไหวเนี่ยเราก็สามารถออกฟาร์มได้ก่อนแล้วเราก็บอกเพื่อนๆก่อนว่าเดี๋ยว 17-18 นาทีเนี่ย จะเริ่มออก gank แล้วอะไรเงี้ยหรือจะออก gank ตั้งแต่ 11 นาทีก็ได้เพราะว่าถ้ามีคายาเราก็ออก gank ได้สบายอยู่แล้วแต่ถ้ามี Witchblade กับคายารวมกันมันจะทำให้เกม fight ได้เปรียบมากขึ้นนะฮะเพราะว่า AA เนี่ยมันใช้2อย่างเนี้ยก็คือมันโหดแล้วนะฮะอยู่แนวหลังได้สบายนะแล้วหลังจากถัดมานะฮะก็ออกคาถาฟ้าหรือ Aghanim Scepter นะฮะไอเทมใหญ่เลยนะฮะเรียกได้ว่าถ้า3ไอเทมเนี้ยคือคายา Witchblade แล้วก็ Aghanim เนี่ยเรียกได้ว่า OP ชัดๆเลยนะ OP จัดๆเลยนะ AA ถ้ามันออกได้เกิน 22 นาทีหรือ 24 นาทีเนี่ยมันจะเรียกว่าโคตรโหดอ่ะก็คือเกมแทบจะปิดประตูจบได้เลยถ้าสมมุติว่าทีมเราไม่แจกหรือแท้งไม่เดินโง่ไปเองอะไรเงี้ย AA เนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่แนวหลังคอยใส่ skill คอยดูพื้นที่รอบๆในเกม fight อย่างเงี้ยและ ulti มันเป็นประโยชน์มากนะถ้าสมมติพวกที่แบบเติมเลือดบ่อยๆหรือฮิวเลือดบ่อยๆเนี่ยแม่งคือถ้าโดน AA ไปเนี่ยคือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะ ulti มันจะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิน 20% หรือ 30% เนี่ยเอ้ย20 หรือ 15% เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ulti คือตายแน่นอนนะฮะถ้าเลือดมันต่ำกว่านั้นอ่ะคือตายแน่นอนแล้วก็ถ้าออกของ3อย่างเนี้ยครบแล้วนะฮะหลายคนก็จะออกแบบ ไปตีเร็วเลยดีไหมแต่สไตล์ผมนะถ้าผมออกผมก็จะออกตีไกลเพิ่มนะฮะเพื่อเราได้อยู่แนวลึกยิ่งขึ้นนะเรียกว่าถ้าสมมติเราออกตีไกลเนี่ยการโจมตีตีไกลเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามแทบไม่เห็นเราเลยไม่เห็นแม้แต่เงาคือโดนพับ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 เลยคือใส่รัวๆเลยและ regen mana เราเร็วด้วยนะฮะมันเรียกได้ว่าเป็นตัวที่จับทางได้ยากนะถ้าสมมุติว่าไม่โดน gank ไปซะก่อนนะ AA คือแต่มันต้องใช้3ไอเทมเนี้ยจริงๆเลยคือ3ไอเทมหลักๆเลยเนี่ยก็คือไคย่า Witchblade แล้วก็ Aghanim Scepter เนี่ยคือมันต้องใช้จริงๆนะก็ถ้าสมมุติว่าเกมตึงๆเลยนะแบบช่วงแบบ45นาที up แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลองออกโยเนียก็ได้นะมันจะช่วยในการตีเร็วขึ้นแล้วก็มีสายเป็นเวทสายฟ้าคอยเพิ่มเติม damage ให้เราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหรือจะออกเป็นมูนชะเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้ออกโยเนียมากกว่านะมันมีประโยชน์กว่ามันตีเร็วแล้วเพิ่ม damage แล้วก็พวกเวทอะไรเงี้ยมันก็ได้เปรียบกว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ AA เนี่ย OP ยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนหลายคนออกเท้าเขียวแล้วมันยังวิ่งช้าอยู่ก็ ช่วงที่ของเราเกิดแล้วฝั่งตรงข้ามเริ่มไม่ไหวแล้วก็ออกรองเท้า warp ได้นะมันจะช่วยการเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น หรือจะเปลี่ยนเป็นคายา and Tank ก็ได้นะฮะก็จะเรียกได้ว่าคายา and Tank หรือ คายายาฉะอย่างเงี้ยก็คือมันจะช่วยในการตีเร็ว regen เลือด แล้วก็วิ่งไวขึ้นนะฮะมันก็จะทำให้ AA เนี่ยได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าสมมุติใครลองแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะคือว่า AA เนี่ยมันเป็นตัวสารพัดประโยชน์มากเลยนะจะไป sup 5 sup 4 mid lane ก็ได้นะแต่ offlane นี่ไม่ได้แน่นอนนะก็คือจะได้แบบแนวแบบทั่วเป็นตัวทำ damage ให้เพื่อน แล้วก็เป็นแนว support คือก็ได้เลยเพราะว่า skill 2 skill 1เนี่ยคือมันเป็นตัวเป็น skill ที่น่ารำคาญมากนะยิ่งแบบฝั่งตรงข้ามเป็นพวกบางๆเนี่ยคือ2-3ทีเนี่ยคือตายแน่นอนนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอนเทนต์ใหม่เกี่ยวกับ Dota 2 นะคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย